วิหารเสาหิน หรือแทมปิตะ เป็นที่รู้จักแพร่หลายสมัยการปฏิรูปศาสนาของพระเจ้ากิรติศรีราชสิงหะ แห่งอาณาจักรแคนดี้ ลักษณะเป็นอาคารขนาดเล็ก เสาทำด้วยหิน เครื่องบนเป็นไม้ ส่วนฝาผนังสานด้วยไม้ และทาด้วยดินโคลน เป็นอาคารทึบทั้งหลังมีเพียงประตูบานเดียว ภายในมีพระพุทธรูปปูนปั้น และรูปปั้นเทวดา ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนัง พรรณนาชาดก และพุทธประวัติ
วันนี้มาเที่ยวชมวิหารเสาหิน ณ วัด Sridanthapayarajamahaviharaya เมืองอัมบุลุคะระ เขตแกกันละ อาคารเป็นไม้สองชั้น หอพระอยู่ชั้นสอง ด้านหน้าทางเข้ามีทวารบาลยืนอารักขา ภายในเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นประทับนั่งหนึ่งองค์ มีภาพวาดพระอัครสาวกซ้ายขวา ด้านข้างเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปรางประทับยืนในท่าอภัยสององค์ ส่วนภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังพรรณนาการเสวยพระชาติหรือสุวิสิวิวรณยะ อาคารปัจจุบันบูรณะขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่